แหมกูรู้นะประตูสว่างสว่างแบบเนี้ยใช่เลยพี่เปิดประตูไปทั่วแล้วนะตอนนี้
ไม่ได้คิดไปเองแน่ละคืนนี้มันรู้สึกแปลกกว่าทุกคืนจริงๆเพราะอะไรกันนะ
มันจบทางนั้นแหละ
เขาไม่เปิดไฟรับบริจาคเลือดปะกูบริจาคให้เองมา กูไม่หยิบก็ต้องหยิบแหละ พี่ว่ามันเริ่มน่าจะมาแล้วแหละหลงอ่ะอุ้ยนี่ไง อะไร หมุนคอด้วย กูตายยัง
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ตกใจน้อยมากมันเกินไปไหมวะ พี่อยากเล่น Resident Evil แล้วตอนนี้ <laughs> พี่รามน่าสงสารสุดแล้วในเกม
<laughs> ใช่เหรอ ใช่เหรอไม่ใช่นะเราว่า
เธอรู้ป่าวว่าเราตั้งใจปิดมากเลยเมื่อกี้นะ กูเมียมปากอะ ปิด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 